สงสัยกันไหมเอ่ยว่าชาวต่างชาติชายหญิงทั้งสิ้น 15 คน ที่เดินผ่านหน้าองค์ทีไปโดยไม่จำเป็นที่จะต้องทำความเคารพ หรือว่าแสดงอาการนอบน้อม แสดงอาการคลานหรือว่ากราบ ส่วนหมายเลข 8 น่าจะชัดเจนว่าเป็นเพื่อน มีการยักคิ้วหลิ่วตา ส่วนหมายเลข 4 ที่มีความใกล้เคียงกัน ก็น่าจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่เดินทางมาจากเยอรมนี สำหรับหมายเลข 9 ที่เห็นมีติดบัตรข้าราชการนะคะ อาจจะรับใช้มาตั้งแต่ที่ประเทศเยอรมนีก็ได้หลายท่านเลย ส่วนใหญ่จะเดินกันแบบชิล หันหน้าไปโดยไม่ต้องแสดงความเคารพหรือแม้กระทั่งชายสายตามามอง อันนี้ถือว่าน่าแปลกมาก ในขณะที่ข้าราชการรุ่นปู่รุ่นตาต้องมาดึงกางเกงเพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ในขณะที่มุมมองของสลิ่มเขาก็มองว่าพระองค์ทีมีพระอัจฉริยภาพสูง สามารถใส่รองเท้าได้ด้วยตัวเอง เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรต่อคลิป